สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงการจัดโต๊ะหมู่บูชาในแต่ละประเภทนะคะ ซึ่งการจัดโต๊ะหมู่บูชาเนี่ยมีประวัติความเป็นมามาอย่างยาวนานมากแล้ว แต่ไม่ได้ปรากฏหลักฐานแน่ชัดเลยว่ามีการมาจัดโต๊ะหมู่บูชาตั้งแต่สมัยไหนนะ แต่ปัจจุบันนี้การตะการจัดโต๊ะหมู่บูชาเนี่ยเป็นที่นิยมอย่างมาก สังเกตเวลาเราจะมีกิจกรรมอะไรต่างๆที่จัดขึ้นภายในโรงเรียนเนี่ยก็จะมีการจัดโต๊ะหมู่บูชาประดับไว้ในเวทีหรือสถานที่นั้นๆนะคะ ถือว่าเป็นหลักสากลนิยมเลยก็ว่าได้ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าการจัดโต๊ะหมู่บูชาควรจะมีวัสดุอุปกรณ์หรืออะไรประกอบในโต๊ะหมู่บูชาของเราบ้างนะคะ ค่ะสำหรับโต๊ะหมู่บูชานะคะก็เป็นชุดหรือกลุ่มของโต๊ะที่ใช้ตั้งพระพุทธรูปนะคะที่เป็นสิ่งสักการะภายในสถานที่นั้นๆภายในบ้านนั้นๆการจัดโต๊ะหมู่บูชาเนี่ยก็จะมีสอง สองอย่างก็คือการจัดโต๊ะหมู่บูชาในงานพิธีงานแต่งงานงานศพงานขึ้นบ้านใหม่อันนี้แหละเขาเรียกว่าการจัดโต๊ะหมู่บูชาในงานพิธีอีกอย่างหนึ่งก็คือการจัดโต๊ะหมู่บูชาประจำบ้านซึ่งแต่ละบ้านก็จะมีโต๊ะหมู่บูชาอาจจะเป็นโต๊ะเล็กโต๊ะใหญ่แล้วแต่สถานที่ว่ากันไปค่ะ สำหรับหลักในการจัดโต๊ะหมู่บูชาก็จะมีทั้งหมดสามอย่างด้วยกัน อย่างแรกเลยคือการบูชา การบูชาหมายถึงการยกย่องเคารพสักการะผู้ที่เรานับถือนะคะ มีอยู่สองประเภทเลยก็คือหนึ่งเราเรียกว่าอามิสบูชา เป็นการบูชาด้วยวัตถุสิ่งของดอกไม้ธูปเทียนหรือของเหมาะสมอย่างอื่นบางบ้านก็จะมีขนมผลไม้วางไว้ด้วยอันสองเลยเขาเรียกว่าปฏิบัติบูชา การบูชาด้วยการปฏิบัติตนนะคะ การเป็นคนดี การพูดดี การคิดดี อันนี้ล้วนเป็นการปฏิบัติบูชา ดังนั้นการบูชาสรุปคือมีสองอย่างคืออามิสบูชากับปฏิบัติบูชา อามิสบูชาคือบูชาด้วยสิ่งของ และปฏิบัติบูชาคือปฏิบัติด้วยกายวาจาแล้วก็ใจค่ะ สำหรับเครื่องบูชาที่ใช้ประกอบในการจัดโต๊ะหมู่บูชาโดยทั่วไปก็ได้แก่ธูปเทียนแล้วก็ดอกไม้ ซึ่งมันบ่งบอกเลยว่าธูปเป็นเครื่องหอมหมายถึงการบูชาพระพุทธเจ้านะคะ หรือพระพุทธรูป ส่วนใหญ่จะใช้สามดอกในการแสดงถึงดอกที่หนึ่งพระปัญญาคุณ ดอกที่สองพระกรุณาธิคุณ และดอกที่สามก็คือพระปริสุทธิคุณนะคะ ธูปแทนพระพุทธเจ้าสองเทียน เทียนให้แสงสว่าง เราถือว่าเทียนเป็นเปรียบเสมือนการบูชาพระธรรมนะคะ ก็ส่วนใหญ่จะใช้เป็นเทียนคู่นะคะ เทียนคู่เป็นคู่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 ไป สาม ดอกไม้เป็นเครื่องหมายในการบูชาพระสงฆ์ไม่ว่าจะเป็นดอกบัว ดอกกล้วยไม้ ดอกดาวเรือง หรือดอกอะไรก็แล้วแต่ เราสามารถนำทำมาเป็นกำหรือเป็นพวงมาลัยได้นะคะ ดังนั้นธูปเทียนดอกไม้เป็นเครื่องบูชาหลักในการจัดโต๊ะหมู่บูชาที่แทนตัวของพระพุทธ พระธรรม แล้วก็พระสงฆ์ค่ะ สำหรับเรื่องสุดท้ายของการจัดโต๊ะหมู่บูชาก็คือประเภทของโต๊ะหมู่บูชา ซึ่งในปัจจุบันนี้นะคะ แต่ละสถานที่เนี่ยจะมีการจัดโต๊ะหมู่บูชาแบ่งออกเป็นประเภทอยู่สี่ประเภทด้วยกัน ประเภทแรกเราเรียกว่าโต๊ะหมู่บูชาสี่ซึ่งในรูปนักเรียนก็จะเห็นแล้วว่าโต๊ะหมู่บูชาสี่เนี่ยประกอบไปด้วยพระพุทธรูปหนึ่ง กระถางธูปหนึ่ง เชิงเทียนคู่หนึ่ง พานดอกไม้สอง แจกันสอง รวมแล้ว ดูง่ายๆสังเกตง่ายๆเลยก็คือนับโต๊ะนะคะ นับโต๊ะที่เอาไว้วางของก็จะมีสี่ตัวน้อยนะคะ เราจะเรียกว่าโต๊ะหมู่บูชาสี่ สอง เราเรียกว่าโต๊ะหมู่บูชาห้า ตามรูปที่นักเรียนเห็นเลยนะคะ โต๊ะหมู่บูชาห้าก็ประกอบไปด้วยพระพุทธรูปหนึ่ง แจกันสอง พานสอง เทียนสี่ กระถางธูปหนึ่งนะคะ แล้วก็โต๊ะหมู่บูชาเนี่ยห้าตัวนะคะ ก็จะดูจากรูป ส่วน ข้อที่สามก็คือ โต๊ะหมู่บูชาเจ็ด โต๊ะหมู่บูชาเจ็ดก็จะมีโต๊ะเจ็ดตัว พระพุทธรูปหนึ่ง แจกันสอง พานดอกไม้ห้า เชิงเทียนห้า กระถางธูปหนึ่ง แล้วก็โต๊ะเจ็ดตัวตามนี้เลย ต่อไปอันสุดท้ายคือ โต๊ะหมู่บูชาเก้า ก็จะเป็นชุดชุดโต๊ะหมู่บูชาชุดที่ใหญ่ที่สุดนะคะ ก็จะมีพระพุทธรูปหนึ่ง แจกันสาม พานดอกไม้เจ็ด เชิงเทียนหกคู่ กระถางธูปหนึ่งนะคะ ทุกอย่างเราจะเอาเป็นคู่เนาะ ก็ตามรูปที่นักเรียนเนี่ยเห็นเลยนะคะ สรุปคือการจัดโต๊ะหมู่บูชาเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสี่ประเภท คือโต๊ะหมู่บูชาสี่ ห้า เจ็ด แล้วก็เก้าค่ะ สำหรับในเรื่องของการจัดโต๊ะหมู่บูชาก็จบแล้วนะคะ นักเรียนก็ลองสังเกตดูนะคะ เวลาที่โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมอะไรต่างๆนะคะ เราก็จะเห็นว่ามีการจัดโต๊ะหมู่บูชา ที่โรงเรียน ก็จะจัดโต๊ะหมู่บูชาส่วนใหญ่นะคะ จะเป็นโต๊ะหมู่บูชาเก้า ก็จะคือมีโต๊ะเล็กเก้าตัวนะคะ ทีนี้ลองสังเกตดูว่าแต่ละบ้านเขาจัดโต๊ะหมู่บูชาแบบไหนกัน บางบ้านอาจจะไม่มีก็ได้ แต่อาจจะเป็นหิ้งพระเล็กๆที่วางอยู่ข้างบนสูงๆ ทั้งนี้ทั้งนั้นการจัดโต๊ะหมู่บูชาไม่ได้ฟิกขั้นตอนตายตัว ขอแค่เราปฏิบัติตามหลักพระพุทธศาสนา แค่นั้นก็ถือว่าเราได้ดำเนินชีวิตแบบ พระพุทธศาสนาแล้วนะคะ วันนี้สำหรับเรื่องการจัดโต๊ะหมู่บูชาลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ